มีรายงานข่าวจากสื่อนิการากัวชื่อดังอย่าง LPN ได้ออกมานำเสนอข้อมูลว่ามีความเป็นไปได้ที่ทางโรมันกอนซาเลสอดีตแชมป์โลก 4 รุ่นคนดังของประเทศจะไม่ได้ขึ้นชกกับฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าแชมป์ WBC แฟรนไชส์และ WBA Super World Champion คู่ปรับเก่าชาวเม็กซิกันเป็นไฟท์ที่ 3 ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้เสียแล้วโดยทาง LPN ได้ให้เหตุผลว่าปัจจุบันนี้โรมันกอนซาเลสนั้นเพิ่งจะเริ่มซ้อมเบาๆได้แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นและตอนนี้เขาก็ยังไม่ยอมเซ็นสัญญาการชกด้วยเนื่องจากว่าเขาร้องขอค่าตัวในไฟต์นี้มากกว่า1 ล้านดอลลาร์เหรียญสหรัฐซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าทางผู้จัดนั้นจะไม่เห็นชอบด้วยกับการร้องขอเรื่องนี้อีกประการหนึ่งปัจจุบันโรมันกอนซาเลสนั้นมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมีเงินมีทองใช้จ่ายอย่างสบายมีครอบครัวที่อบอุ่นทำให้เขาเริ่มไม่ค่อยที่จะมีไฟในการชกมวยมากเหมือนเมื่อก่อนและมักจะไม่ซ้อมมวยหากว่าไม่มีรายการที่ได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาจะได้ค่าตัวในระดับที่สูงตามที่เขาเรียกร้องโดยทางสำนักข่าว LPN ระบุเพิ่มเติมว่านอกจากเขาจะเรียกค่าตัวที่สูงมากแล้วโรมันกอนซาเลสยังพยายามที่จะขอให้เลื่อนการชกไปอีกราวๆ1 เดือนคือเดือนพฤศจิกายนเพื่อให้เขามีเวลาซ้อมมากขึ้นอีกด้วยอย่างไรก็ตาม LPN ยังระบุว่าทางผู้จัดนั้นยังคงยืนยันที่จะจัดรายการนี้ในวันที่ 16 ตุลาคมนี้เหมือนเดิมโดยจะให้เอสตราด้าขึ้นชกเป็นคู่นำรายการตามเดิมแต่มีแนวโน้มว่าจะต้องเปลี่ยนคู่ชกจากโรมันกอนซาเลสเป็นนักชกในอันดับโลกรายอื่นหรือบางทีก็อาจจะเลือกที่จะให้เอสตราด้าป้องกันแชมป์โลกไฟบังคับของ WBC กับเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นคู่ปรับเก่าชาวไทยเป็นไฟที่ 3 เลยก็ได้นั่นเอง